สวัสดีค่ะ พบกับช่องมลลั้นลา Channel อีกแล้ววันนี้น้องมนจะพามาเที่ยวทะเลนะคะ นี่เลยเที่ยวทะเล เที่ยวทะเลกันค่ะทุกคน ทะเลเตยงาม ทะเลแถวสัตหีบชลบุรีค่ะ วันหยุดของเรานะคะอาทิตย์ลูกสาว เที่ยวกัน
เย็นตาม ที่บ้าน สุกลา
โหน่าโดดมากเลยด้วย
เนาะทะเลสีแบบสดใสเนาะ
ใช่
แบบดีกว่าบางแสนเยอะเลย
พัทยามัน
ตรงนี้มันมีชายหาดให้เด็กเล่นไง
พัทยา
สนุกมากเลยทุกคนทะเลสวยมากเลย ทะเลเตยงาม สัตหีบค่ะทุกคน บรรยากาศแบบดีมาก ดีมากเลย นี่ค่ะที่นั่งของเรา นี่ คนสวย ไปถือทราย ไปตักทรายกัน
เอาอาบังกล้องอ่ะ
มาเที่ยวทะเลกันค่ะ พาลูกสาวมาเที่ยว ไหนดูซิโอ้หน้าบุตรมาเดิน ทางไหน เที่ยวกัน โอ้มองไม่เห็นโทรศัพท์เลยแสง ไปไม่ต้องจูงมือก็ได้แล้วนี่ดูนี่มันตัก มันมีรูปูเห็นไหมรูหอย เออนี่ต้องตักที่เนี่ยมันนี่มันผุบมันผุบไม่ดูนะ ไหน เล่นทรายจ้า นี่เล่นทรายของแท้
ตอนเด็กๆเล่นได้คุ้มโตไปเดี๋ยวมีเรียนหนักก็ เดี๋ยวไม่ได้
เล่นทรายของแท้ค่ะ นี่น้ำไม่ต้องค่ะ ตอนนี้จะขุดบ่อขุดสางให้ยายนางมาปลูกผัก โอ้ย วันนี้เราต้องใส่หมวกหน่อยนะคะ
เอาน้ำมาแล้วเนี่ยดูได้ตรงนี้
ไหนเอาน้ำมาใส่แล้วก็ตักหาปู พาลูกๆมาเที่ยวค่ะ นี่คุณมิ้นดำนะคะ ไม่ใช่มิ้นขาวรุ่นนี้ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ นี่เลย ทะเล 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 เคยแต่ไปเที่ยวบางแสนนะคะ วันนี้เปลี่ยนมั่ง มาสัตหีบมั่ง อยู่ตรงค่ายของทหารเข้ามาในค่ายนะคะ ที่แบบ โอเคในน้ำสะอาดมากค่ะ น้ำมันกำลังลงนะคะ น้ำยังไม่ขึ้นเลย นี่มาไฟตัวเล็ก เล่นทราย มาค่ะเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกันนะคะ อันนี้ดังๆ นี่ โอ้โห มืดตึ๊บเลย ดูของเล่นของคุณมิ้นสิ คุณมิ้นตั้งใจจะมา ตักทราย
ให้มันดู
ไหน ได้เยอะยัง ไหน อู้ ได้เปลือกหอยไปฝากยายแล้วลูก
นี่มันตัวมีตัวเล็กด้วย
ไหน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 
แม่มันหนูมีที่ถูก
ฮะ
หนูมีที่แม่มันเอาตัวใหญ่หนูเอาตัวเล็ก
อ่ะ อ่ะ มาช่วยกันตัก ตักหาเลย ปูเหรอหาปูเหรอหาหอยเหรอ
นี่ ใช่
ตัก
นี่ไงเนี่ยมันดูได้ใคร
แล้วมันอยู่ในทราย
แม่มันดันกุ
อ่า
ตอนนี้หนู
เนี่ยมันอยู่ในเนี่ยปูอ่ะ ปูมันไปไหนอ่ะ
ได้เลย
ไหนเจอไหม ขูดนะ เออนั่นแหละ เจอไหมไม่เจอมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อันนั้น
นี่ดูปูค่ะทุกคนดูมันทำ เม็ดทรายสิเขาเรียกว่าปูอะไร ปูมีตามากมายแต่ทำไมหัวปูไม่มี ดูสิดูสิทุกคนทุกคนต้องค่อยๆมันจะเห็น มันไปไหนหมดแล้ว มีแต่รูปูเลยนะเนี่ยรู ดูสิ เยอะมาก เมียมาถ่ายรูปหน่อยลูกมา เอ๊ะชูนิ้วชูนิ้ว ชูยังไงชูยังไงโอ้เป็นอันนี้เลยเป็นปลาวาฬเป็นปลาวาฬลูกเป็นปลาวาฬ จบแล้วค่ะเอาคลิปสนุกๆมาฝากเพื่อนๆนะคะขอบคุณที่กดติดตามนะคะบ๊ายบาย